คลิปนี้จะมารีวิวแล้วก็ผ่ารอกนะครับ Shimano Sienna FG นะครับ เป็นรอกปี สองพันสิบเก้า ลูกปืน สามบวกหนึ่ง นะครับ สำหรับรอก Shimano Sienna ที่จะมาทำการผ่าในวันนี้ก็จะเป็นเบอร์ ห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่นเล็กที่สุดนะครับของของซีรีส์นี้นะครับ มาดูในส่วนของ spool กันก่อนนะครับ ก็คลิกเสียงนะครับ จะเป็นคลิกเสียงสปริงนะครับ แกะดูทำการดูข้างในผ้าผ้าเบรกนะครับ มีแค่หนึ่งชุดนะครับ แต่ก็เท่าที่ใช้งานดูก็เบรกหนักใช้ได้นะครับ แล้วก็ลื่นไม่ค่อยติดขัดนะครับ แล้วก็เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ตั้งแต่เบอร์ สามพัน ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีผ้าเบรกสามชุดนะครับ สามพัน สี่พัน จะมีผ้าเบรกสามชุด ถ้าเป็นเบอร์พัน สองพัน สองพันห้า นี่ครับ จะจะมีผ้าเบรกแค่หนึ่งชุด ตามนี้เลยนะครับ ตัวรองสปูลนะครับ ก็จะเป็นโลหะนะครับ ดูแข็งแรงทีเดียวนะครับ ก็จะถอดส่วนนี้ออกนะครับ ต่อไปเราจะมาถอดในส่วนของโรเตอร์นะครับ เช็คข้างในโรเตอร์กันนะครับเมื่อถอดโรเตอร์ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบดีดกลับจะเป็นระบบโช้คนะครับ ก็ระบบนี้ก็จะทนทานใช้ได้นะครับ line roller นะครับ จะเป็นบูชยางนะครับ จะไม่ใช่ลูกปืนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาถอดชุดตัวครอบเฟืองพีเนียนนะครับ ไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ นี่ครับ อันใหญ่เลยนะครับ ก็ลองแกะชุดลูกปืนดูภายในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูตรงเฟืองพีเนียนนะครับ ตรงเฟืองพีเนียนก็จะมีลูกปืนหนึ่งตลับนะครับ ครับ ก็ตัวเฟืองก็ ล่องลึกล่องใหญ่ ดูทนทานดีครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ด้านบนก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะไปถอดในส่วนของห้องเครื่องกันครับ หลังจากที่ถอด ที่ครอบตรงตูดออกนะครับ แล้วก็ขันน็อตออกทั้งหมดแล้วก็จะเปิดฝานะครับ พอเปิดเข้ามาก็จะประมาณนี้ครับ มีลูกปืนที่ ฝาข้างอีกหนึ่งลูกนะครับ อีกหนึ่งตลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองหลักนะครับ เฟืองหลักอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องส่วนที่เหลือนะครับ ก็ข้างในก็จะมีฝา เอ่อ มีลูกปืนอีกหนึ่งตลับนะครับ ก็จะเป็นครบสามตลับแล้วนะครับ รวมกับลูกปืนกันตีกลับก็จะเป็นสามบวกหนึ่งพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดแกนสปูลออกนะครับ อันนี้คือแกนสปูลของเบอร์ห้าร้อยนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เฟืองชุดยก แกนสปูลนะครับ ซึ่งของ Shimano มันจะมีเฟืองทดอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้การเก็บสายของของรอก Shimano เป็นระเบียบนะครับ สวยงามนะครับ เพราะรอกตัวอื่นที่ราคาไล่ๆกันนะครับ จะไม่มีเฟืองทด ตัวแกนยกสปูลแบบนี้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็น เหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตัว Shimano นั้นเก็บสายได้เป็นระเบียบ ค่อนข้างเป็นระเบียบกว่ารอก ตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ที่ได้ทำการผ่ารอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ผู้ที่กำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรอกนะครับ ตัวนี้ราคาพันต้นๆครับพัน ที่ร้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ลองใครเห็นว่าคุ้มค่าไม่คุ้มค่ายังไงครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ หรือว่าใครที่ใช้งานอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ